สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูหอยลายนะคะ หอยลายน่ากินมาก ตัวใหญ่มาก ที่เดอะมอลล์นะคะ หอยลาย ขายเป็นแพ็คนะคะ พร้อมทานเลยนี่ หอยลายสวยๆเลยจ้า มีหอยแมลงภู่ด้วยค่ะ หอยแมลงภู่พร้อมทานนะคะ อันนี้ก็แกะแล้ว เฮ้ยอันนี้หอยอะไรอ่ะ อันนี้หอยอะไรไม่รู้ค่ะ โอ้ยน่า หอยอะไรไม่รู้ ตัวกลมมาก หอยตลับ หอยตลับนะคะ